คนเลาะฟ้า
เรื่องราวของเสือสมิงที่ห้วยลึก ที่ถูกพรานพ่อเฒ่าฆ่าตายไปเมื่อคราวก่อนนั้น เงียบหายไปได้เกือบ5 ปี จนผู้คนที่อยู่ในละแวกห้วยลึกและหมู่บ้านของพรานพ่อเฒ่า ต่างก็ลืมเลือนเรื่องสะเทือนใจนั่นไปแล้ว และตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินของใครของมันต่อไป ไม่มีใครใส่ใจกับใครมากนัก นอกจากสว่าจะมีการงานที่ชาวบ้านต้องทำร่วมกันเช่นงานวัดงานกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านต่างๆ ที่ทุกหมู่บ้านจะมาร่วมแรงร่วมใจสนุกสนานเฮฮากันสักครั้งสองครั้งต่อปีเท่านั้น หรือไม่ก็อาจจะมีงานบุญงานบวชลูกหลานเพิ่มเข้ามาด้วย แต่ไหนแต่ไรพรานพ่อเฒ่าก็จะไปช่วยเหลือร่วมงานตลอด ทุกๆครั้งอย่างไม่เคยขาดตกบกพร่อง แต่หลังจากที่แกไปช่วยล่าเสือสมิงที่บ้านห้วยลึก และฆ่าจนตายได้สำเร็จกลับมา ก็มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะพูดจาสุงสิงกับใครเหมือนแต่ก่อน และมักจะเก็บตัวเงียบไม่ไปไหนมาไหน มากนัก แต่ก็ไม่มีใครสังเกตว่าผิดปกติอะไร ต่างก็คิดกันว่าคงเพราะความที่อายุอานามเริ่มจะมากขึ้น อาจจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงพอที่จะช่วยงานการอะไรได้คล่องแคล่วเหมือนกับหนุ่มสาว ก่อนหน้านั้นแกก็มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่เข้าป่าล่าสัตว์ ก็ไม่ค่อยจะได้พบเจอกันมากนักนอกจากจะมีงานเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องแบบนั้นมาอยู่ก่อนแล้ว แม้ว่าช่วงนี้แกจะไม่ได้เข้าไปล่าสัตว์เหมือนแต่ก่อนก็ตาม เลยไม่ได้มีใครคิดอะไรมากนัก แต่ระหว่างที่ไม่ค่อยจะมีใครสนใจพรานพ่อเฒ่า แกก็เริ่มจะมีการกระทำอะไรผิดๆแปลกๆไปจากเดิม มากขึ้นทุกวันทุกวัน อย่างช่วงเวลากลางวันที่ชาวบ้านส่วนมาก มักจะไม่ค่อยเห็นแกออกไปไหนมาไหน ในยามค่ำคืนนั้น ก็มักจะเห็นแกนั้นเข้าไปป่า เหมือนอย่างที่แกเคยเข้าไปล่าสัตว์เหมือนแต่ก่อนแต่จะกลับเข้ามาอีกทีก็ก่อนที่จะวันจะขึ้นทุกครั้งไป ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเพราะเรือนของแกอยู่ห่างจากเรือนของอื่นๆของชาวบ้านมากอยู่พอสมควร และใกล้กับผืนป่าที่อยู่ห่างออกไปเพียงแค่กิโลกว่าๆเท่านั้น กลางวันแกจะนอนหลบแสงอยู่แต่ในเรือน เหมือนกับว่ากลายเป็นคนที่กลัวแสงสว่างไปเลย และมักจะชอบกินเนื้อที่สดๆขาวๆ ไม่กินผักเหมือนอย่างที่เคยเป็นที่ชอบกินผักทุกชนิด จากที่เริ่มหาเนื้อสดๆมากินเป็นอาหาร ก็เปลี่ยนไปเป็นกัดฉีกกินทั้งตัว ไม่อาบน้ำอาบท่ามานานจนมีกลิ่นสาบสางโชยไปทั่วเรือน จนหลังๆกลิ่นสาบสางที่ว่าเริ่มจะโชยออกไปไกลถึงบ้านเรือนของชาวบ้าน หลายครั้งหลายหนที่มีสายลมพัดผ่านไป ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งก็เพราะว่า ยังเห็นแสงตะเกียงลิบหลีลิบหลีอยู่ในเรือนของแก แม้จะรู้สึกผิดปกติอยู่บ้างแต่แกก็คงจะอยู่สบายดีอยู่ พอถึงช่วงที่เก็บเกี่ยวพืชไร่เข้ายุ้งฉางเสร็จเรียบร้อย ที่หมู่บ้านแห่งนั้น ก็จะมีงานประจำปีเกิดขึ้นที่วัด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านต่างก็ผ่อนคลายจากการงานที่ทำมาเกือบทั้งปี มาร่วมกันลื่นเริงสนุกสนานอยู่ที่วัด ตั้งแต่ช่วงกลางวันที่มีกิจกรรมหลายอย่าง ยาวไปถึงมหรสพตั้งแต่ค่ำยันสว่าง คนเฒ่าคนแก่มักจะไปช่วงกลางวันที่มีอะไรให้ทำเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ตกเย็นก็จะกลับบ้านเรือนของใครของมัน ปล่อยให้หนุ่มสาวลูกหลานได้สนุกสนานกัน บ้านเรือนไหนไม่มีคนแก่คนเฒ่าก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น ไม่เคยมีข้าวของหายหรือมีขโมยขโจรที่ไหนเข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านอยู่กันแบบสงบสุขมาเนิ่นนาน ในค่ำคืนที่ผู้คนพากันลื่นเริงจนแทบจะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง หลายครอบครัวที่อดนอนไม่ไหวก็พากันกลับเข้าเรือนเข้าบ้านของตน จนวันรุ่งขึ้น ก็เป็นวันที่พักผ่อนที่หลายๆคนนั้นนอนดึก บางคนก็กลับสว่างฟ้าสางถึงได้กลับมานอนกัน ไม่มีใครรีบร้อนที่จะตื่นกันในช่วงเช้าของวันนั้น แต่เสียงเอะอะโวยวายที่ดังลั่นตั้งแต่ช่วงเช้า ทำเอาหลายคนที่กำลังหลับและกำลังจะนอน ต่างก็พากันวิ่งตื่นออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เห็นว่ามีชาวบ้านพากันเดินไปที่เรือนหลังหนึ่ง ที่เจ้าของเพิ่งจะกลับมาจากวัด เมื่อช่วงที่ฟ้าเริ่มจะสางเท่านั้น และกลับมาพบกับกองเลือดกองใหญ่กับรอยลากเป็นทางออกไปจากเรือน แม่ชราของเจ้าของเรือนนั่นหายไป มีเพียงสองผัวเมียซึ่งเป็นลูกชายและลูกสะใภ้ที่ยืนทำท่าทางตกใจอยู่ ชาวบ้านเกือบ10 คนที่มีสติ ก็รีบพากันตามหารอยลากที่หายเข้าไปทางป่าท้ายหมู่บ้าน เลยเข้าไปไม่ลึกมากนัก ก็พบเข้ากับร่างที่ไร้ลมหายใจของหญิงชรา ในสภาพเหมือนกับถูกสัตว์กัดกินเนื้อหนัง แต่ที่ตายนั้นคงจะเกิดจากรอยกัดที่ลำคอจนเป็นแผลเวอะวะ จุดที่พบก็ไม่ไกลจากเรือนของพรานพ่อเฒ่า ที่ปิดเงียบไม่ได้โผล่ออกมาดู แม้จะมีเสียงชาวบ้านเอะอะดังระงมขนาดนั้น แต่ก็มีชาวบ้านบางคนที่คุ้นเคยกับแกเป็นอย่างดีมาก่อน ได้เดินเข้าไปเพื่อจะทักทายเพราะว่าไม่เห็นกันมานานมากแล้ว ยิ่งใกล้เรือนเข้าไปก็ยิ่งได้กลิ่นเหม็นสาบสางรุนแรงจนแทบจะทนไม่ไหว แต่สุดท้ายแล้วก็กั้นใจเข้าไปเปิดประตูจนได้ พอประตูเปิดออกก็ถึงกับผงะหงายแทบจะหายใจไม่ออก ทั้งกลิ่นทั้งซากเศษกระดูก และซากเน่าเหม็นของสัตว์ที่กระจัดกระจายอยู่แทบจะเต็มเรือน แกถึงกับต้องแหกปากร้องลั่น จนชาวบ้านได้ยินเสียงก็พากันวิ่งเข้ามาดู ก็เห็นสภาพเดียวกันกับชาวบ้านรายแรกนั้น แต่ก็ไม่พบว่ามีพรานพ่อเฒ่าอยู่ในเรือนแต่อย่างใด พบเพียงแค่รอยเลือดที่แดงฉานเปื้ออยู่ตามขอบประตูเพียงเล็กน้อย หลายคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และพรานพ่อเฒ่านั้นหายไปไหน เลยมีคำสั่งจากผู้ใหญ่ผินให้ชาวบ้านที่มีอาวุธตามแกไปด้วยหลายคน เพื่อตามหาร่องรอยของสัตว์ร้ายที่กินชาวบ้าน และพรานพ่อเฒ่าว่าเกิดอะไรขึ้น แกสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะเกิดจากตัวของพรานผู้เฒ่าเอง ทั้งหมดเกือบ10 คนได้เดินเข้าป่าไปพร้อมอาวุธครบมือ เดินตามหาร่องรอยที่อาจจะเป็นที่ซ่อนตัวได้ จนเวลาเกือบจะเที่ยงเที่ยง ผู้ใหญ่ผินกับชาวบ้านก็พากันไปพบเข้ากับโพรงดิน คล้ายกับว่ามีหินกั้นซ้อนกันอยู่หลายๆก้อนใหญ่ๆ ทำให้น้ำนั้นเซาะผ่านดิน จนทำให้ดินบางส่วนนั้นหายไปกลายเป็นโพรง พอให้ร่างคนนั้นมุดลอดเข้าไปหลบซ่อนได้ หลบสายตาผู้คนด้วยพุ่มไม้และกอหญ้าถ้าไม่สังเกตอาจจะเห็นไม่ถนัดนัก แต่ก็ไม่มีใครกล้ามุดเข้าไปดูเพราะเกรงว่าจะมีสัตว์ร้ายหรือว่างูพิษอยู่ข้างใน เลยต้องช่วยกันหาเศษไม้มาสุมไฟอยู่นอกโพรงนั่น เพื่อให้ไฟลุกท่วมทั้งเปลวไฟและควันไฟพวยพุ่งเข้าไป ก็มีเสียงร้องคำรามดังออกมา จนต้องพากันผงะถอยหลังกรูด เสียงนั่นมันเป็นเสียงของเสือโคร่ง ผู้ใหญ่ผินสั่งให้ยิงทันทีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากว่าโผล่ออกมา หากว่าเป็นเสือโคร่งมันจะเป็นอันตรายเป็นอย่างมาก ทั้งควันทั้งเปลวไฟที่โหมกระหน่ำเข้าไปเสียงร้องคำรามนั่นก็ดังลั่นไม่หยุด จนสุดท้ายสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด ก็พุ่งพรวดออกมา เพราะทนทั้งเปลวไฟและควันไม่ไหว แต่ร่างที่พุ่งออกมานั่น ก็สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ใหญ่และชาวบ้านมาก เสียงปืนก็ระเบิดขึ้นตูมตาม จากปืนที่เตรียมพร้อมกันไว้อยู่แล้ว กระสุนนับสิบพุ่งเข้าไปที่ร่างของพรานผู้เฒ่า ที่พุ่งกระโจนออกมาในสภาพของคนครึ่งเสือ กระสุนเข้าไปที่เป้าหมายหลายนัด จนกระเด็นกลับเข้าไปที่กองไฟ ดิ้นพล่านร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ทั้งจากคมกระสุนและเปลวไฟที่ไหม้โหมกระหน่ำอยู่นั่น จนต้องกระเสือกกระสนออกมาจากกองไฟ ดิ้นไปดิ้นมาเพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็แน่นิ่งขาดใจตายในที่สุด สิ่งที่สร้างความตกตะลึงก็คือ ร่างของพรานพ่อเฒ่าที่นอนตายอยู่นั่น มีสภาพลำตัวเหมือนกับคนทั่วไปปกติ แต่ที่มือกับเท้าตั้งแต่ศอกยันเข่าลงไป มันเป็นอุ้งตีนของเสือโคร่ง ดวงตาที่ถลนเบิกโพลงเป็นสีเหลืองอำพัน และมีเขี้ยวงงออกมาที่ริมฝีปากทั้งสองข้าง พรานพ่อเฒ่ากลายเป็นเสือสมิงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้มาก่อนเลย เพราะต่างก็ไม่มีใครได้สังเกตแกมานานมาก กลางวันนั้นเป็นสภาพแบบที่เห็น แต่กลางคืนคงจะกลายเป็นเสือเต็มตัว เพราะสามารถลากเหยื่อไปได้ไกลมาก
ไว้พบกันใหม่